พระประจำวันพุธกลางวัน ได้แก่ ปางอุ้มบาตร ลักษณะพระพุทธรูปพระพุทธรูปอยู่ในพระอริยาบถยืน พระหัตถ์ทั้งสองประคองบาตรราวสะเอว ความเป็นมาเมื่อพระพุทธเจ้าได้สำแดงอิทธิปาฏิหาริย์ เหาะขึ้นไปในอากาศต่อหน้าพระประยูรญาติทั้งหลาย เพื่อให้พระญาติผู้ใหญ่ได้เห็น และละทิฐิถวายบังคมแล้ว จึงได้ตรัสเทศนาเรื่องพระมหาเวสสันดรชาดก ครั้นแล้วพระญาติทั้งหลายก็แยกย้ายกันกลับ โดยไม่มีใครทูลอาราธนาฉันพระกระยาหารเช้าในวันรุ่งขึ้น ด้วยเข้าใจผิดคิดว่าพระองค์เป็นราชโอรส และพระสงฆ์ก็เป็นศิษย์คงต้องฉันภัตตาหารที่จัดเตรียมไว้ ในพระราชนิเวศเองแต่พระพุทธองค์กลับพาพระภิกษุสงฆ์สาวกเสด็จจาริกไป ตามถนนหลวงในเมืองเพื่อโปรดเวไนยสัตว์ผู้ที่พึงสั่งสอนได้ อันเป็นกิจของสงฆ์ และนับเป็นครั้งแรกที่ชาวเมืองกบิลพัสดุ์ได้มีโอกาสชม พระพุทธจริยาวัตรขณะทรงอุ้มบาตรโปรดสัตว์ ประชาชนจึงต่างแซ่ซ้องอภิวาทอย่างสุดซึ้งแต่ปรากฏว่า พระเจ้าสุทโธทนะพุทธบิดาทรงทราบเข้าก็เข้าใจผิด และโกรธพระพุทธองค์หาว่าออกไปขอทานชาวบ้าน ไม่ฉันภัตตาหารที่เตรียมไว้ พระพุทธเจ้าจึงต้องทรงอธิบายว่า การออกบิณฑบาตเป็นการไปโปรดสัตว์ มิใช่การขอทานจึงเป็นที่เข้าใจกันในที่สุด บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันพุธกลางวัน สัพพาสีวิสชาตีนังทิพมันตาคาทังวิยะ ยะนาเสติ วิสังโครังเสสัญจาปิ ปริสยัง อาณาเขตตัมหิสัพพทะสัพพทาสัพพปานีนัง สัพพโสปิ นิวเรติ ปริตันตัมพนามะเห สวดวันละสิบเจ็ดจบจะมีความสุขสวัสดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ